สวัสดีครับพบกับ YONJUNG channel เช่นเคยนะครับ เดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์ YONJUNG channel นะครับ ตอนนี้ผมออกเดินทางจาก จังหวัดลำปาง จากอำเภอเมืองปานนะครับแจ้ซ้อน จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้มาได้ถึงอำเภอแจ้ห่มแล้วนะครับ ต่อไปก็จะไป อำเภอวังเหนือนะครับแล้วก็ตัดเข้าพะเยาไปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชม เส้นทางตามธรรมชาตินะครับ เส้นทางไม่ลำบากหรอกครับเป็นทางดำดูข้างหน้านะครับเนี่ยเห็นไหม สบายๆนะครับ ลุยเดียวจริงๆครับมาเดียวๆคนเดียวเลย อันนี้ผมจะถ่ายให้เป็นระยะระยะนะครับเพราะว่า ไม่ค่อย ไม่มีคนถ่าย เราก็จะเป็นต้องถ่ายคนเดียว เอาละไปได้ ว่าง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  เกียร์ออโต้มันก็ขี่ได้นะ ก็ถ่ายได้เลย เราค่อยๆไปนะครับ ตอนนี้เป็นเขตชุมชนนะขับไวไม่ได้ ก็ดูตามธรรมชาติไป ตอนนี้ถ้ามัน พระอาทิตย์ตกดินตรงที่ จังหวัดพะเยาก็จะค้างที่พะเยา1 คืนนะครับ แล้วก็จะไป อำเภอเชียงคำนะครับ เข้าโค้งหน่อยนึง ช่วงนี้ถ่ายได้ครับรถไม่พลุกพล่านนะครับไม่ใช่ในเมือง โอเค นี่ครับข้างหน้าก็เป็นป่าธรรมชาตินะครับ จากอำเภอแจ้ห่มมุ่งไปอำเภอวังเหนือ แต่ยังอยู่ในเขตของจังหวัดลำปางอยู่นะครับ ต้องข้ามดอยข้ามดอยที่ข้ามภูเขาที่อะไร อำเภอวังเหนือก่อนเอาไปถึงพะเยานะครับจะหมดเขตลำปาง ครับ พอดีขับมานิดหนึ่งนะครับ ง่วงนอน เลยแวะจอดซะหน่อย เดี๋ยวกินในนั้นก่อนครับ นี่เป็นป่าไม้นะครับ ขับไม่มาไม่กี่กิโลนั่นแหละง่วงนอนเนี่ย เดี๋ยวกินกระทิงแดงกันนะครับ ขับคนเดียวก็มาคนเดียวก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเปิดเพลงกัน โอเคครับ ขอหน่อยขอหน่อย ฝากอะไรให้ FC ประเทศเราหน่อยครับ
จะได้ก่อเขาสองคนเข้าน้อยกับแขกเนาะ
เชิญมาฟาร์ม
ว่าเขาก็ไปคนแล้วเอาหัวคนอย่างเงี้ยว่าคนไทยนะมาแอวมาเจอไปอย่างเงี้ยว่าไป
ถ่ายละกันเนี่ย
ถ่ายแล้ว
เฮ้ยฟังไทยด้วยกัน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวตัดได้ตัดได้
เดี๋ยวขอเรียบเรียงภาษาบ้านตัวเองก่อน มันไม่ได้ อู้มือมันจำไม่ได้
พ่อควร อันนี้ พ่อสามี
ปูไป
มาเที่ยวบ้านพ่อสามี ไปไหน ดูธรรมชาติเร็วๆธรรมชาติ
เอาการที่ ไปสนใจนั่นเพื่อนเอาของมาส่ง
เดี๋ยวใช้เบี้ยกันจ้ะ
มันจะพึ่งพระอาศัยกันได้ก่อนเนี่ย
เขาสักหน่อยยกหน้า
อยากได้ อยากได้อัน FC ประเทศลาวนะ
FC ประเทศลาวเหรอ
อันนั้น
วันนี้เขาก็ สบายดีวันนี้เขาก็เป็นมาแอล
ลืมหมด
เมืองเหนืออย่างว่าไป
ลืม โอ้ยน่ะ
เดี๋ยวเขาจะว่างอลืมตีน
ไปเดือดร้อน เฮ้กา
ไทยแล้วก็ฟังไทยด้วยกันหน้าไปพ้นกันกันโอ้ย
ครับตอนนี้เรามาที่ บ้านน้อยกลางทุ่งนะครับ มีครอบครัวของ ลุงพลโกเมฆสายยูแล้วก็น้องยุมาด้วยกัน หมดเลยนะครับตอนนี้เราจะมาดูธรรมชาติบ้านนา โอ้มีป่าก็ตอดป่าก็ไม่ได้นะ ต้องมีคนเจ๋งๆมาตอดป่าดำนี่มีปลาบึกนะครับปลาบึก กลางทุ่งนะครับเนี่ย นี่ครับนี่เป็นธรรมชาติของโอ้วิวสวยมากพี่น้องดูดูดู ผมจะ เนี่ย โหวิว กลางทุ่งนาครับผม นี่กลางทุ่งนานี้เราข้าวออกหมดแล้วตรงนี้ก็มีอีกหลุมหนึ่งนะสระ มีอีกสระหนึ่งนะครับเราไปดู เราดู มีไก่ไหม โอ้นี่ลึกมาก ทำไมขุดลึกอย่างเงี้ย เฮ้ยระวังเด้อ อย่าไปลงไปลึกลูกเดี๋ยวดินถล่ม โอ้เขาทำอย่างนี้เหลือลึกเกิน โอ้ขุดสระลึกเกินว่ะโอ้โหวิวกลางทุ่งนา ตรงนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เนี่ยตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ผ่านพระอาทิตย์มา เนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกดินเด้อ ที่ถ่ายให้ดูนะครับ ผมว่าบรรยากาศแบบนี้นี่ ผมชอบมากเดี๋ยวผมไปทำที่บ้านนะผมจะขุดสระแล้วก็มีบรรยากาศ อันดีๆให้พี่น้องได้ชมนะครับนี่มาดูวิวหลักล้านครับเนี่ย โอ้โหวิวสวยมากเลยอะดูนี่นะ โอ้โหวิวสวยมากเลย นี่อยู่ที่ จังหวัดพะเยานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอีปักขึ้นมาแล้ว
มีเด็กมานั่งตกปลาด้วยนะ
ปักเป็นอะไรไหม
เสียเลย
เป็นปืนเหรอดิ ไม่ชอบอาบน้ำห้องนี้
ครับเดี๋ยวเราไปดู ทาง เรามีน้องๆจากสปป.ลาวมาด้วยนะครับเป็นลูกสะใภ้ของ พี่ชายผมนะครับ
เขาทานไหมล่ะ
ครับโอ้นี่มัน บรรยากาศอันนี้เผาปลาเผานะครับ ปลาเผาและหนังควายจีนะครับนี่มี โอ้ปลานี่ตัวนี้ตัวใหญ่โอ้โหดิ้นยังกระตุกกระตุกอยู่เลยเนี่ย โอ้ คนนี่หลักร้อยแต่วิวหลักล้านครับ <laughs> คนราคาหลักร้อย
ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเอ๊ะ
แล้ว
อันนี้คือทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเต็มไปด้วยผักหนอกผักบุ้งค่ะ
สายสบายสบายนะครับ มีคนสวยอยู่ใกล้ๆด้วยอ๋อกลางทุ่งกลางทุ่งดู
อันนี้หรือว่าผักขี้เสียด ตอนนี้กำลังมาแรงเลยค่ะเป็นผักบำรุงสมอง
ขออยากได้ผักไอ้ บำรุงไอ้หัวละ
ทุกคนฝากติดตามช่อง YouTube
ว่าภาษาลาวได้บ่
channel ด้วยเด้อจ้า กับภาษาลาวเลยนี่
เอาลาวแล้วบ่
ภาษาลาวแล้วเป็นคนท่าแขกแข่งขมวนเด้อเจ้า
ยังมีเจ้าด้วยเนาะขมวน <laughs> ขมวนต้องมีเจ้าด้วยใช่ไหม ไม่มี น้ำมันเหนือแล้วก็เจ้าเนี่ย
เว้าลาวประแลดเหนือแล้วเด้อพี่น้อง มาอยู่ไทยโดนก็เลยเว้าลาวออกประแลดเหนือนิดหน่อย
อ๋อ ถ้าแขกแข็งขมวน
ถ้าแขกแข็งขมวนแม่นแล้ว
ฝากให้ FC ประเทศลาวติดตามช่อง YONJUNG channel
ติดตามช่อง YONJUNG channel ด้วยนะพี่น้อง
จะมาจนได้แชร์
มาอยู่ไทยโดนแล้วก็เว้าลาวไปเป็นแล้วเด้อ
โอ้ยคนลาวสวยขนาดนี้ทุกคนไหม
สวย
สวยเหรอ
สวยทุกคน คนเชียงคำ
มาสนใจเนาะ สวัสดี
สวัสดีครับนี่มาอย่างไหนเนี่ย โอเคจะมาหัน
ลูกประเทศเมืองนอกมา อ่ะวาง
เมื่อกี้ผ่านป่าช้ามา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใกล้ป้อมได้ครับ
ผมไปย้ายบ้านของ
แม่หนูลงลึกแล้ว
เอาตังค์กันไปหรือยัง
ทีหลังบอกให้อันตั้งอันไอ้ หมู่บ้านเนี่ยเป็นเป็ดอันประตูไปเหี่ยวกับเนี่ยผมหลงเขาหันหนองกัวบ่ได้กินน่ะ
ลงยังเป็น อ่ะ
หมายแหละ
ไปแป๊บเมนกัน
หมอ เขาก็หลงเขาไปเหี่ยวกี้ขนลุกมั้งน่ะ
กำลังว่าต้องมาผ่าน
เรียกมาป้าเมนกันเดียว
เอามาหมดเลยหมดกล่องเลย
บ่เปิ้นมาตั้งปจอดปากตังแล้วเหี่ยวก็เหี่ยวเนาะ